เฮ้ย น้ำตาล กระดาษใบเนี้ยหนูจะเขียนลงมั่วๆไม่ได้นะลูก
น้ำตาล หนูทำแบบนี้ทำไมอะลูก
แล้วจะทำไม ยังไงพวกคุณก็ต้องหย่ากันอยู่ดี
เฮ้ยน้ำตาลทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูก ตั้งแต่รู้ว่าพวกเธอจะหย่ากัน น้ำตาลก็ทำตัวผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม การหย่าร้างกันของผู้ปกครองมีผลกระทบกับเด็กมากแค่ไหน นู่นดูอย่างลูกบ้านนู้นสิ ทั้งๆที่ลูกเขาอะเป็นเด็กดีมาตลอด
มีแม่สักกี่คนที่ลังเลจะหย่า เพราะลูก โอ้ยการบ้านเด็กอนุบาลสมัยนี้ทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย
แม่ หุ่นยนต์ของหนูต่อเสร็จยังอะ
รอแป๊บนึงนะลูกใกล้เสร็จแล้ว
พ่อกลับมาแล้วครับ
พ่อคะช่วยช่วยหนูต่อหุ่นยนต์หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ อยากได้หุ่นยนต์แบบไหนอะเดี๋ยวพ่อต่อให้หมดเลย เป็นไงออปติมัสชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
<laughs>
น้ำตาล ทำไมต้องมีเรื่องไปทะเลาะกับคนอื่นเขาด้วย แม่เคยสอนแล้วใช่ไหมว่าอย่าใช้ความรุนแรงอะเล่นกับเพื่อนก็ต้องเล่นดีๆสิ
ก็เพื่อนบอกว่าพ่อแม่กำลังจะหย่ากัน และแถมยังมาล้อหนูอีกว่าอีกหน่อยหนูจะไม่มีพ่อ
คือช่วงเนี้ยคุณครูว่าน้องน้ำตาลดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะคะ ปกติแกก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนๆอยู่แล้ว แล้วช่วงเนี้ยวัยแกก็เป็นวัยกำลังรู้ความอะค่ะ อย่าหาว่าคุณครูยุ่งเลยนะคะ ปัญหาของผู้ใหญ่เนี่ย แนะนำว่าควรจะรีบจัดการให้เรียบร้อยดีกว่า คุณครูสงสารน้องเขาอะค่ะ
น้ำตาล น้ำตาลเป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมอะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
แม่คะ หลังจากที่แม่หย่ากับพ่อไป พ่อจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นไหม พ่อของเพื่อนหนูก็เป็นแบบนี้อะ เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นแล้วมีลูกคนใหม่ เพื่อนโดนลูกคนใหม่แย่งของเล่นไปหมดเลย
มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ
พ่อกับแม่หย่ากันเพราะหนูดื้อไม่ใช่หรอคะ งั้นต่อไป หนูจะ เชื่อฟังพ่อแม่ทุกอย่างเลย
ไม่ใช่แบบนั้นนะลูก น้ำตาลอ่ะเป็นเด็กดีมากเลย แม่สัญญานะ ไม่ว่าแม่กับพ่อเนี่ยจะอยู่ด้วยกันหรือว่าแยกกันอยู่ แต่เราจะรักลูกตลอดไปนะ น้ำตาล พ่อกับแม่แยกทางกันก็จริงนะ แต่ถึงเราจะห่างกันเนี่ย เราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แล้วเราก็ยังรักลูกเหมือนเดิมนะ เข้าใจใช่ไหมคะ
ตั๊ก ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาตั้งหลายปีแล้วอะ ผมไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำให้เลยอะ แถมยังละเลยความรู้สึกของคุณอีก แล้วก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่สามี และพ่อที่ดีให้ลูกด้วยอะ ผมยอมรับนะ ถ้าคุณจะหย่ากับผม บ้านหลังเนี้ย ผมยกให้คุณเลย ผมจะไม่เอาอะไรเลยสักอย่างอะ น้ำตาลครับ ที่ผ่านมามันเป็นเพราะพ่อเองนะ ที่ทำตัวแย่ๆอะ หนูอย่าโทษแม่เลยนะ แม่เขารักหนูมากเลยนะครับ หนูรู้ใช่ไหม
ตั๊ก จะหย่าจริงๆเหรอลูกหึ ไม่สงสารลูกเหรอ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วอะ รีบไปเตรียมเอกสารกันให้เรียบร้อยเถอะ น้ำตาล ไปกันเถอะลูก ฉันหิวอะ ลูกก็น่าจะหิวแล้วด้วย เราไปกินข้าวกันก่อนก็ได้นะ สำนักทะเบียนมันปิดห้าโมงเย็น เหลือเวลาอีกตั้งเยอะเลย
พอดีเลย ผมก็หิวเหมือนกัน เออตั๊ก ของใช้ในบ้านใกล้หมดแล้วอะ ไปดูที่ห้างหน่อยไหม เออคุณ นมของน้ำตาลใกล้หมดแล้วอะเดี๋ยวผมไปหยิบให้นะ
คุณรู้เหรอ ว่าลูกชอบกินนมอะไรอะ
รู้สิ น้ำตาลน่ะกินตั้งแต่เด็กจนโตทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวพ่อซื้อให้เยอะๆเลย
เฮ้ย ร้านนี้โปรทำเล็บถูกมากเลยอะ แล้วร้านก็อยู่แถวนี้ด้วย
งั้นไปน้ำตาลพาแม่ไปทำเล็บกัน
มาแล้ว แม่ทำเล็บเสร็จแล้วนะ เป็นไง สวยไหมลูก
สวยค่ะ
เออ แล้วเราจะไป
พ่อหนูอยากขี่ตุ๊กตา
หนูอยากคีบตุ๊กตาเหรอคะพอดีเลยพ่อเนี่ยคีบตุ๊กตาเก่งมากเลยไปเดี๋ยวพ่อพาไป นู้นนะ <laughs> นะตัวนั้นลูก <laughs> กี่โมงแล้วอะ
สี่โมงสี่สิบห้า
พอดีว่าผมปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
พอดีเลยอ่ะ ฉันก็อยากเข้าห้องน้ำเหมือนกัน น้ำตาล เดี๋ยวหนูเล่นตรงนี้ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ย อุตส่าห์รีบแล้วอ่ะ สุดท้ายก็ มาสำนักทะเบียนไม่ทันอ่ะ ปิดแล้ว
แล้วเราจะทำไงกันนะ
ก็
ไม่ต้องอยากกันแล้ว
งั้นก็ กลับบ้านกันนะ
เย้
เธอไม่เคยรู้ฉันมีใจ ไม่เคยรู้ว่าคิดยังไง หัวใจมีแค่เธอ แอบรักเธอคนเดียวตลอดมา
ไม่กล้าบอกรักกับ